ก็ขอสวัสดีนะครับ สำหรับคลิปชิลวันหยุดของผมในสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่กับวัดวาอารามอยู่นะครับ ถนนตี้เห็นนี่ก็จะเป๋นบริเวณด้านหน้าของวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ซึ่งเป๋นวัดหลวงตี้ตั้งอยู่ใจ๋ก๋างเมืองเจียงใหม่ สำหรับภาพบรรยากาศตี้ท่านเห็นในขณะนี้ ก็จะเป๋นก๋านจัดงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิล ประจ๋ำปี๋ 2565 ซึ่งจะจัดขึ้นเป๋นประจ๋ำทุกปี๋ โดยปี๋นี้ก็ได้จัดขึ้นในวันตี้ 27 พฤษภา 2565 ไปจ๋นเถิงวันตี้ 2 มิถุนายน 2565 โดยปี๋ตี้ผ่านมาก็ได้งดก๋านจัดไป เนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็จะเป๋นประเพณีตี้สืบต่อกั๋นมานานแล้ว โดยประเพณีใส่ขันดอกก็จะเป๋นก๋านบูชาเสาอินทขิล ซึ่งเป๋นเสาหลักเมืองของจังหวัดเจียงใหม่ โดยมีก๋านนำดอกไม้ไปสักการะต๋ามจุดต่างๆ และมีก๋านสรงน้ำพระเจ้าฝนแสนห่า และรอบองค์พระเจดีย์หลวง เพื่อความเป๋นสิริมงคลและร่มเย็นเป๋นสุขของผู้คนและเมืองเจียงใหม่ แต่วันนี้วันตี้ผมได้มาถ่ายหื้อชมก็จะตรงกับวันอาทิตย์ตี้ 29 เดือน 5 ปี๋ 2565 ณ วันนี้ตี้ผมเอาคลิปลงงานก็คงจะจบลงแล้ว แต่ผมก็จะเอาเป๋นภาพบรรยากาศ และหื้อได้หันประเพณีเก่าแก่ตี้ทำกั๋นมายาวนาน มาหื้อได้ฮับชมกั๋นนะครับ ตี้จริงแล้วถึงงานจะจบลงแต่ก็สามารถเข้าไปกราบไหว้องค์พระและเสาหลักเมืองเพื่อความเป๋นสิริมงคลได้อยู่ แต่ถ้าหากจะมาแอ่วชมบรรยากาศของงาน อาจจะต้องมาในปี๋หน้าแหมกำนะครับ ซึ่งบรรยากาศในงานก็จะมีทั้งอาหารก๋านกิ๋น และอีกมากมาย ทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งจะอยู่บริเวณหน้าวัดด้านข้างและด้านหลัง แต่ผมบ่ได้เข้าไปถ่ายโซนอาหารมานะครับ ขอเอาเป๋นบรรยากาศภายในวัดมาหื้อชม
นะครับ วงศ์สวัสดิ์นะครับ มาร่วมทำบุญอย่าง 100 บาท ขอขอบคุณนะคุณแม่ด้วยนะครับ ร่วมทำบุญด้วยกัน
แต่เสียดายตี้บ่ได้เข้าไปชมองค์พระในพระวิหารใหญ่ เพราะมีก๋านบูรณะซ่อมแซมใหม่
ก็ขอ จะมีความรอบน้ำมนต์ แล้วก็แก้วสายสิญจน์ซึ่งมีคณะครูบาอาจารย์ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เรามีโอกาสและก็เรามีความสำคัญโดยเฉพาะการมาศึกษา การได้มาใส่ขันดอกนี้เขาทำยังไง บูชาไปเพื่อ
แต่ก็ยังมีอีกศาสนสถาน ที่แห่งที่หนึ่งก็คือพระเจดีย์หลวง ที่ผมกำลังจะพาไปกราบไหว้และชมรอบๆขององค์พระเจดีย์หลวง
ที่ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้มาร่วมกิจกรรมก็ด้วย
ใหญ่ และเก่าแก่
เรื่องของสถานการณ์โควิด ความมงคลให้แก่ชีวิต เมื่อมีศรัทธาแล้วท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายประการต่อมาต้องมีวิริยะ
อันเรืองสองต้นใหญ่จ้างจะแก้ว
สาธุชนทั้งหลาย ศรัทธาในความดี
ณ จุดนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้า
ศรัทธา สุดท้ายแล้ว
ที่ให้สาธุชนมากราบไหว้
ศรัทธาใน
ส่งน้ำพระพุทธรูปที่ตั้งด้านหน้าของพระเจดีย์หลวง
ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้นั้นวิหารของวัดเจดีย์หลวงนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ ที่คอยต้อนรับปฏิสันถาร
ก็เข้ามาชมแต่ละสถานที่ไปด้วยกันนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะศรัทธา
โดยที่ผมจะเดินชมไปรอบๆองค์เจดีย์
หลวงปู่พระพุทธวัฒนยาภรณ์อดีตเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงตรัสไว้ใน สิริมงคลหรือคติที่กล่าวว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน เอาดูวันนี้นะครับท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายโดยเฉพาะคุณแม่นะครับได้มา ก็ไป สักการะบูชา อยู่ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้เข้ามาวัดเข้ามาวาโดยเฉพาะมาวัดเจดีย์แห่งนี้นั้นได้มาสักการะแล้วก็มา
โดยแต่ละทิศก็จะมีสายตี้ใจ๊โยง เพื่อสรงน้ำองค์พระเจดีย์
คราวนี้จุ่งได้ผายแผ่กว้าง อุทิศผายแผ่ ของคนเมืองฟ้าบุญยังมีนา จุ่งตามหาฮักษา หื้อได้อยู่สุคติสดใส หาตังหลายเพื่อโลกจักรวาล เต๊าจตุโลกบาลตังสี่ แม่นางธรณี อันอยู่เฝ้าฮักษายังเมืองเจียงใหม่ พับด่านดาวคืนคงตั้งดวงวิน จอมใจ๋เป๊กกาแก่นหอปักหอห่างตังเตวบุตร
หากท่านใดบ่ได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมา ก็จะมีร้านค้าชุมชน หรือตี้จัดทำขึ้นโดยเด็กนักเรียนตี้อยู่ใก้วัด มาหื้อบูชาต๋ามก๋ำลังศรัทธาตวยนะครับ สำหรับจุดนี้ก็จะเป๋นถนนด้านหน้าของวัด ตี้เปิดหื้อป้อก๊าแม่ก๊านำอาหารของทานมาไว้หื้อสาธุชนทุกท่าน และนักท่องเที่ยวตี้เข้ามาร่วมทำบุญได้หาซื้อกิ๋นกั๋น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใจ๊เวลาในก๋านมาเดินและกราบไหว้สักการะมากพอสมควรแล้ว ไว้โอกาสหน้ามีบรรยากาศและกิจกรรมของเมืองเจียงใหม่ จะนำมาหื้อได้ฮับชมกั๋นแหมกำนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ